ครับมาดูบล็อกคำสั่ง variable นะครับ variable Variable ก็คือเป็นบล็อกคำสั่ง เกี่ยวกับตัวแปรนะครับเราสามารถสร้างตัวแปรขึ้นมากำหนดค่าต่างๆได้นะครับเป็นคำสั่งในการจัดการกับตัวแปร ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะทำการ กดไปที่พอเรากดที่ตัวบล็อก variable นะครับมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็ทำการ make variable เพื่อจะทำการสร้างตัวแปรนะครับสร้างตัวแปรขึ้นมาสร้างตัวแปรเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีไอคอนตัวแปร ให้ใช้นะครับไอคอนตัวแปรให้ใช้ นะครับพอหลังจากคลิกที่ make a variable แล้วมันก็จะมี pop up ขึ้นมาให้ตั้งชื่อตัวแปรที่ต้องการนะครับทีนี้พอตั้งชื่อเสร็จแล้วเนี่ยพอเรากดโอเคนะครับมันก็จะมี3บล็อกให้เลือกใช้นะครับก็เป็นบล็อกของ ชื่อตัวแปรนั้นนะครับจะปรากฏ ตัวแปรที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับบล็อกอะไรบ้างบล็อก set นะครับ set number to 0นะครับบล็อก change number by 1จะปรากฏขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้ นะครับ ซึ่งค่าต่างๆเนี่ยเราสามารถเซตได้อันนี้คือการกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงค่าตัวแปร นะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัว Simulator นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันในตัว Simulator นะครับสำหรับการใช้งานบล็อกคำสั่ง Variable นะครับ ไปที่ Variable นะครับทีนี้เราจะกำหนดตัวแปรนะครับ ขึ้นมา ตัวนี้ นะครับ make variable นะครับ count เป็นตัวแปรเขานะครับเดี๋ยวเราจะลองมาสร้างบล็อกคำสั่งที่ จะทำการนับ นะครับตัวแปรเขาคือการนับนะ การเปลี่ยนแปลงในตัวแปรนี้นะครับทีนี้ มาดูกัน ทำไงนะครับเริ่มต้นนะครับเราเซต เดี๋ยวลบนี้ก่อน นะครับ เซตตัวแปรเขานะครับ ไปที่ start แล้วก็เซตให้มันเท่ากับ0นะครับเซตให้เท่ากับ0จากนั้นทำอะไรต่อจากนั้น นะครับเราไปที่ on start คือเริ่มนะครับเริ่มก็คือเราจะทำการตั้งค่าให้ ตอนนี้เราตั้งค่าให้กับตัวแปร เขานะครับเท่ากับ0ทีนี้ไปที่ forever นะครับเพื่อโชว์ number คือจะโชว์นี้ไปเรื่อย โชว์ตัวแปรเขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือโชว์ค่าศูนย์นั่นแหละไปเรื่อย จากนั้นนะครับเราจะมาใช้ควบคู่กับปุ่มกด นะ เป็นปุ่มกด A duplicate เป็นอีกอันหนึ่งแล้วก็ปุ่มกด B นะครับ ปุ่มกด A เราให้ทำอะไร เราจะให้ change ค่านะครับ change เปลี่ยนแปลงค่าเขา by 1นะปุ่ม A ก็คือ เพิ่มค่าเขาขึ้น1นะครับ ปุ่ม B ล่ะถ้ากดปุ่ม B ให้ change เหมือนกันแต่เป็น -1นะครับ -1มาดูการทำงานกันทีนี้เริ่มต้นมันจะเป็น0นะครับ แล้วก็จะเป็น0ไปเรื่อย นะครับ0ไปเรื่อย เริ่มต้นก็คือการทำงานก็คือจะอยู่ที่ on start นะครับ on start ก็ทำครั้งเดียวเนาะ ก็คือการกำหนด ค่าเริ่มต้นนะครับให้กับตัวแปรเขาให้เท่ากับ0นะครับพอเท่ากับ0แล้วตัว forever ที่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือ show number ก็คือโชว์ค่าในตัวแปรเขาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ค่าในตัวแปรเขาก็จะเป็น0นะครับค้างอยู่อย่างนี้ นะครับ เรากดปุ่ม A นะครับ กดปุ่ม A ค่าจะขึ้น1นะครับกดปุ่ม A ค่าขึ้น1กดปุ่ม A อีกครั้งหนึ่ง ค่าขึ้น2นะครับก็คือเพิ่มตอนนี้ค่าเขามันก็จะเป็น1ใช่ไหมพอเพิ่มอีก1ก็เป็น2นะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น3นี่ นะครับ ทีนี้กลับมาดูกลุ่ม B บ้าง พอกดปุ่ม B นะครับค่าจะลดลง1จาก3เหลือ2เห็นไหมครับ กดอีกครั้งหนึ่งจาก2เหลือ1กดอีกครั้งหนึ่ง จาก1เหลือ0ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งล่ะ จะเป็น2ตัวแล้วเห็นไหมฮะ เพราะว่ามันแสดงลบ1พร้อมกันไม่ได้กดอีกครั้งหนึ่งอีก จะเป็นลบอะไรฮะ ลบ2เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างการสร้างตัวแปรนะครับซึ่งตัวแปรมันก็จะเอาไปใช้กับหลายๆงาน นะหลายๆงานซึ่งใช้เยอะมากมันต้องมีการสร้างตัวแปรเพื่อเอาไปเก็บค่าต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนต่อๆไปอีก